อัดคลิปด้วย
มันอยู่ตรงไหนบ้างอะ
แถวแถวจุดเกิด ตู้เราแล้วก็จุดเกิดโค้ดอะ
สามแยกก็มี
อยู่ตรงไม้ไหม้อะเมื่อกี้มันดันไป
วิ่งเข้าหลังเราละ
มีสองแคน
เฮ้ยกูเจอตัวหนึ่งว่ะเพื่อน
สกายคิวบูลงมั่งวะ
ทางกูตัวหนึ่งเพื่อน
เพื่อนสกายเควิวหน้ากูเลยเพื่อน
ตาย
ตายดิสกายเควิวอ่ะ
เน็ตกากใช่ไหมไม่อยากลง
รอให้กูรอช่วยมึง
เฮ้ยเอ้ยยิงกันต้นมา
ตายตาย
ตายหนึ่งเอาดิเอาดิ
เกมเกม มาเกมเฮ้ย
เฮ้ยต้นต้นสามแยกต้นต้นจุดเกิดโพสต้นใหญ่
โอ้ยเฮีย กูตายว่ะ
ต้นใหญ่จุดเกิดโพส จัดให้หน่อยต้นใหญ่จุดเกิดโพส
เฮียกูโดนเคาะตายเลยว่ะเกม
ตายหนึ่ง
สกาเควิวตาย
ต้นใหญ่จุดเกิดโพสขอให้หน่อย
สกาเควิวตายอีกหนึ่งแล้ว
โอ้ยเหี้ยมาจากจุดเกิดอีก
เออเฮียมันมีหลายตัวกาเควิวอ่ะกูโดนสองทีตายเลยอ่ะ
เฮ้ย เกิดหลุมมาวะ
โอ้เสียดายเลย
ชุดเต็ม
ใครเกิดสามแยกอ่ะ
รอยกระเป๋าใหญ่ที่มึงยิง
เคาะเคาะตรงต้น
เออเป๋าใหญ่ชุดสวัสด
ต้นกลางนี้ให้หน่อย
แม่งกากไอ้เหี้ย อย่างกาก
วิ่งไปแล้วนะ
โดนตรงไหนยิงไม่รู้ว่ากูตายเลย
มาสดาเปล่า
ไม่รู้ตึ้งตึ้งร่วงเลยสองสองนัดอะ
ใครเกิดสามแยกเพื่อน
แดงตรงไหน
แล้วกาคิววิวเว้ยสองนัดร่วงไอ้เหี้ยเริ่มทัน
เนี่ยตรงตรงที่พี่อยู่เนี่ยจุดจุดกลางๆอ่ะ
มี
กูเจอตรง ต้นเกิดมังเคาะไอ้สัส
เคาะให้หน่อยเคาะให้หน่อยแอบแอบแล้วเคาะนะ
ไม่เห็นนะ
อาร์ เอ็ก อาร์ เอ็ก คุยวะ
โอ๊ยสัตว์
กูว่าแล้วทำไม
ในยิง
โหเหี้ยเอ้ยสัตว์
สนายอยู่ตรงไหน
สไนด้วยเยอะ
สนายอยู่ไหน
โอ้ยสกายเกียววิวไม่ได้ยิงเลย เจ็บเลยโอ้ พระเจ้า
เอ้ยเหี้ยอิสระ
วันนี้วันเสาร์เนี่ย
ของมาก กินข้าวแล้ว แถบดีแถบมันเจ็บเลย
ตายตายตายเยอะตายเยอะ
เอ็ม สี่ โอ พี กู
หลังนะเพื่อน
ฮะ
นั่นไงกระเป๋าดำมากระเป๋าดำเพื่อนขวาขวาบอกกู
ชาร์จชาร์จ ชาร์จสไนด์ โอ้ยเหี้ย
ตอนนายเปลี่ยนเป็นซิกแล้วตรงนั้นอ่ะ
เอาเราไม่เห็นแล้ว
โอ้โห
ต้องมาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ปิดดีไหมเนี่ย
ดีแท็ก ไอสัตว์เซิร์ฟไม่สี่สิบกว่าคนเลยสัตว์
อ้องวิ่งกลางถนนเป็นสิบ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห
ไม่เคาะมานะโอ้โหโดน เอ็ม ซี ยิงตายสัตว์ ตายไม่ละมึงโดน เอ็ม ซี ยิงตาย
เจอสามแยกยิงเลย
เปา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 ยิงตัวซ้ายหน่อยเปา เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ อ่ะเปาไอ เอ็ม ไอ ทางซ้ายมือ
โอ้โดนสไนยิง มันเรียกพวกไว้
โดนสไนยิง